นะคะ
ตอนนี้อยู่ในท่าตามระเบียบพักนะครับ
ทุกบทบาทจะไม่มีเสียงนะคะไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงคุย เวลา
ลูกเสือ ตรง พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ เรียนเชิญ นะครับท่าน ประธานพิธีนะครับผอ.นะครับท่านออกหมวก ในลำดับไป ขอเชิญท่านผอ.ดำรงศรีอาลามท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือท่านรองครับ ท่านรองของท่านเลย ขอเชิญ เสือถอดหมวก
ทรงสั่งสอน สังฆกิจวิทยา เป็นอาภา ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสง คุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวง
ลูกเสือ ลุก สวมหมวกครับ